เทศกาลดนตรีที่อินดี้ที่สุดในสยามประเทศกำลังจะกลับมา เทศกาลดนตรีโคตรอินดี้ครั้งที่ เก้า เปิดรับออดิชั่นแล้ว รายละเอียดเพิ่มเติมคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โคตรอินดี้ เอฟ ซี
สวัสดีครับ ผม Papa Bam ที่นี่ SiamNaew
กลับมา SiamNaew ครับ และนี่คือช่วงดนตรีสามร้อยสิบองศามาอีกแล้วครับ
ดนตรีสามร้อยหกสิบองศาแม่ ก็เป็นช่วงดีๆครับที่ศิลปินชื่นชอบมากแล้วก็คุณผู้ชมก็ได้ความรู้ไปพร้อมกันด้วย
แต่ก่อนจะเข้าเพลงเออเปลี่ยนเสื้อกันทำไมฮะ
ครับ <laughs> คอสตูมเราไงเราอยากให้แบบว่ารายการเราดูแนวแนวฉีกไปทุกเบรกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ รายการเราเปลี่ยนชุดทุกเบรกนะฮะบอกไว้ก่อน
ถูกครับเดี๋ยวเบรกหน้าเสื้อก็ออก
นะฮะ
ก็มีอยู่แค่นี้
อ๋อเดี๋ยวผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเลย
ครับผม อ๋อมีเยอะเหรอ
อ่ะติดตามด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ครับอย่างที่บอกครับว่าดนตรีสามร้อยสิบองศาของเราครับวันนี้เป็นวงชื่อวงว่า
ครับผม Papa Bam ฮะโอ้โหหนึ่งท่านนี้ไม่ธรรมดานะเพราะเขาเป็นฮิปฮอปเคยอยู่ค่าย เอ็น วาย ยู กับดาจิมมาก่อน
โอ้โหแล้วก็เรียกได้ว่าเคยคว้ารางวัลสีสันอวอร์ดมาแล้วปาดหน้าไทเทเนียม
โอ้โหสุดยอด
สุดๆครับอยากรู้แล้วว่าเพลงเขาจะเป็นอย่างไรและจะถูกวิจารณ์อย่างไรไปดูครับ
ไม่ธรรมดานะ
สวัสดีครับ ผม Papa Bam ครับ อ่า จากสังกัด Nicky Mew Music ครับผม เริ่มต้นจาก Underground ทำเองขายเอง ขายเองเสร็จ แล้วบังเอิญว่าเพลงที่เราทำขายเองเนี่ย มัน มัน มันเหมือนมันโดน โดน โดนคนทั่วไปที่เขาซื้อกันมา ซื้อกันไปครับผม เราก็ทำกันแค่ เอ่อ แค่ ห้าสิบ แผ่นที่ขาย อ่า แล้วเราก็ส่งไปที่ เอ็น วาย ยู Club ค่ายของดาจิมอะครับผม ก็หลังจากนั้นก็ได้ ได้เข้าไปอยู่ในนั้น ก็อยู่ในนั้นนานพอสมควรนะครับ แล้วก็ได้มีอัลบั้มออกมากับ เอ็น วาย ยู Club อ่า อัลบั้มนั้นก็ได้ติดชาร์ตเพลงจนได้สีสันอวอร์ด แรงบันดาลใจของการทำเพลงก็ ส่วนตัวแล้วของผมเวลาทำเพลงขึ้นมาก็เหตุการณ์มันจะมาจากเพื่อนบ้าง จากตัวเองบ้าง จากสิ่งรอบตัวครับ แนวเพลงของผมก็ชัดเจนครับว่าเป็นฮิปฮอป อ่า แต่ว่าถ้า ถ้าคนส่วนตัวที่รู้จักผมเป็นการส่วนตัวจะรู้ว่าผมเป็นคนกวนๆหน่อยอะไรเงี้ย แล้วส่วนเพลงผม ผมก็จะเอาออกมาแสบๆนิดนึงครับ ถ้า ถ้าไม่ติดว่าเป็นเราต้องทำขายให้กับคนทั่วไปฟังอ่ะ เพลงผมมันก็น่าจะเกือบออกไป underground แต่ทีเนี้ยเราต้องพยายามทำให้คนอื่นฟังเข้าใจด้วย ก็เลยต้องใช้คำที่มัน มันถ่ายทอดออกไปทางสื่อได้ครับ ผลงานปัจจุบันที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือซิงเกิลเพลง Papa Bam ครับผมที่ทำกับนิกกี้พิมพ์แล้วบังเอิญว่ารู้จักกันต่างคนต่างรู้ว่าเราเป็นคนทำเพลงกันอยู่เราก็เลยใช้เวลาว่างหลังจากทำงาน มาทำเพลงกัน สามารถติดตามผลงานของผมนะครับได้ที่อ่า YouTube นะครับอ่าลอง search คำว่า Papa Bam ดู แล้วก็จะขึ้นมาเลยหรือไม่ก็ เข้า YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า Nicky Mew หรือ Nicky Pimp ครับผมถ้าในส่วนของ Facebook ก็ search คำว่า Nicky Mew แล้วก็เลขหนึ่ง ก็จะเป็นแฟนเพจของค่ายเพลงเราครับ Nicky Mew ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมันก็จะลิงก์ไปหา Facebook ของ ทุกคนในค่ายได้ครับแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท นิกกี้มิว ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ครับผม ที่จะมาแนะนำเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกกับค่ายเพลงใหม่ Nicky Mew Music ครับชื่อเพลง Papa Bam ก็คือเป็นอ่า represent ของผมแต่จุดเด่นก็คือ น่าจะแสบอะถ้าถ้าดูแล้วน่าจะเข้าใจอะครับผมเดี๋ยวยังไงฝากติดตามเพลง Papa Bam ด้วยนะครับของ Nicky Mew Music เดี๋ยวยังไงลองชมกันก่อนได้ครับผม
พุ่งปี๊ดเหมือนกับไฟกระพริบหลุดซิปไวยิ่งกว่ารถดิฟเป้ากางเกงผมมันฟิตไม่ใช่เพราะว่ากางเกงเล็กแต่เป็นเพราะตะเข็บซิปมันตัดผิดสเปคเรื่องเซ็กสาวๆเขาว่าผมพอตัวผมมันชอบรัวถ้าไม่เชื่อนัดกันส่วนตัวไม่ต้องกลัวถุงยางเล็กๆผมไม่เคยใช้ผมมันไซส์ผู้ใหญ่ต้อง big size ที่ผมเลือกใช้ พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบมพี่ก็บอกแล้วก็พี่ชื่อแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบมนิกกี้แฟมิลี่ก็เรียกพี่แบมแบมเขย่าให้โลสะเทือนถึงวงการไฮโซโชว์สเต็ปให้ทุกคนต้องลองโฮว้าวไม่นะผมไม่ดัดจริตไม่สนิทอย่ามาแอบทำตัวสลิดที่ที่ผมอยู่มันเหนือจากของธรรมชาติอาจจะเกินคาดมาตรฐานชายไทยแก๊งเตอร์แฟมิลี่นี่ก็เป็นประเทศไทย
ไม่ได้ตั้งใจเกิดมาเป็นเพลย์บอย
ไม่ต้องมาเช็คเรื่องผู้หญิงผมมีแค่เล็กน้อยเศษเด็กที่เหลือใช้ก็มีแค่เกินร้อยคอยกินสต็อกเพราะผมเบื่อขี้รำคาญภารกิจทุกอาทิตย์ต้องบอกเลิกทุกวันอังคารจะจะพวกต้องทำลายกล่าวหาว่าผมมันเจ้าชู้ หลอกเด็กเสียคนเอาจนเสียรู้ชาติเสียยังไว้ลายผมไม่ทำแล้วน่าอายคุณชายอย่างผมรับรองไม่อันตราย พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบมพี่ก็บอกแล้วแต่พี่ชื่อแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบมนิกกี้แฟมิลี่ก็เรียกพี่บ้าบ้าแบมแบมแบมแบมแบมแบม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 บ้าบ้าแบมใครต่อใครเขาก็หาว่าหน้าผมกวนตีนคนนั้นคนนี้ก็ว่าผมกวนตีน
บุคลิกพี่มันอ้อนตีนรู้หรือเปล่า ป้าป้าแบมหน้าพี่มันดูตีนรู้หรือเปล่า
พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบมพี่ก็บอกแล้วแต่พี่ชื่อแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบมนิกกี้แฟมิลี่ก็เรียกพี่บ้าบ้าแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบมพี่ก็บอกแล้วแต่พี่ชื่อแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบม พี่ไงแบมแบมนิกกี้แฟมิลี่ก็เรียกพี่บ้าบ้าแบม บ้าบ้าแบม ก็เรียกพี่บ้าบ้าแบม บ้าบ้าแบม บ้าบ้าแบม ก็เรียกพี่บ้าบ้าแบม บ้าบ้าแบม บ้าบ้าแบม บ้าบ้าแบม
เพลงของ Papa Bam นะครับ คือตัวเพลงเนี่ย ในฐานะคนนอกที่ไม่ใช่คนฮิปฮอปก็ ดนตรีก็เท่ดีครับ เรา ทำแบบนี้ไม่เป็นครับ แล้วก็แรปแรปเก่งมาก ได้ข่าวว่าพี่เคยอยู่ No Mercy แล้วก็ได้รับสีสันอวอร์ดมาด้วย นะครับ ก็เรื่องฝีมือคงไม่ต้องสงสัย แต่ อาจจะมีเรื่องเนื้อ เรื่องเนื้อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ว่ามันน่าจะมีวิธีการเล่าที่มันมันมีชั้นเชิงกว่านี้ครับ เพราะนอกนั้นก็โอเคครับ
ใช้ผมมันไซส์ผู้ใหญ่ต้อง big size ที่ผมเลือกใช้ พี่ไงแบมแบม
สำหรับ Papa Bam นะครับเพลงนี้ก็ ถือว่า จัดออกมาได้เต็มเหนียวเพราะว่าเข้าไปอยู่ภายใต้การดูแลของคุณนิกกี้เก้านิ้วเรียกว่าจัดเต็มจัดหนักเซ็กซี่ครับดูจาก เอ็ม วี แล้วต้องบอกว่า หวือหวาพอสมควรแล้วก็ตามสไตล์ครับแบบว่า กลิ่นอายแบบฮิปฮอปแบบ ฝั่งถ้าจะให้บอกว่าเป็น แคลิฟอร์เนียก็ได้นะครับแล้วก็รูปแบบของ เนื้อหาเพลงก็นั่นแหละครับ สื่อสารตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับว่า จะมีอะไรกับใครอะไรยังไงชอบผู้หญิงแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็สื่อสารได้ตรงดีนะครับ
ศิลปิน ปาป้าแบม เพลง ปาป้าแบม โอ้โห นี่มันเป็นแนวทางเฉพาะของชาวฮิปฮอปหรือไง ถึงในเพลงเนี่ย มันต้องมีสาวๆมาเต้นยั่วไปยั่วมาเนี่ย
ไม่ชอบหรือไง
ชอบดิ ไม่ชอบจะพูดถึงเหรอโหเอ้ยดนตรีฟังสนุกสนาน เข้าใจว่าตั้งใจอะทำออกมา พี อาร์ ตัวนักร้อง เพราะทั้งร้องทั้งเพลงอะแม่งร้องแต่ปะปะแบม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  เซ็งว่ะ
ก็จะให้กำลังใจกับศิลปินอินดี้ใหม่ๆนะคะ ก็ ทุกวันนี้มันถึงจะเกิดขึ้นมาเยอะก็จริงแต่ว่ามองว่าให้มองว่าเหมือน มันเป็นโอกาสนะคะเออคือถ้าเราทำสิ่งที่เราชอบเราตั้งใจจริงๆเนี่ย เราทำมันให้ดีที่สุดเนี่ยคิดว่ายังไงมันต้องมีคนเห็นคือแฟนเพลงตอนแรกมันอาจจะเหมือนแบบ เอาไม่กี่สิบคนวันหนึ่งมันก็เป็นพันคนได้อย่างทุกวันนี้ที่เรามาตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าเราจะมีแบบแฟนเพลงที่แบบมาคอยติดตามมาคอยดูคอนเสิร์ตเราทุกคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้คาดคิดแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราทำมันให้ดีนะนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจอะทำมันต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
คนอินดี้ที่มีไอเดีย โปรดฟังทางนี้ SiamNaew จัดกิจกรรม แจกแจกและก็แจก เสื้อสวยๆ หมวกแนวแนวกระเป๋าสุดเท่ อยากได้ติดตามที่นี่เท่านั้น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช SiamNaew เอฟ ซี อินดี้ไอเดียขอสนับสนุนคนอินดี้ที่มีไอเดีย